E C O เวอร์ อยู่กันใน A B เล่นใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ดูก็นะครับในขณะที่ผมกำลังเล่น ABA ก็อยู่แล้วนะครับว่าทางตัวเกมเนี่ยทำการอัปเดตเข้ามา ทำการอัปเดตตัวพี่ของผมด้วยนั่นก็คือดราก้อนบอลว้าวโอ้โห เขาไม่ห้าบอกเลยนะครับว่าอัปเดตเนี้ยทำการตัวแบบตัวบีบผมมาเลยคือโกคูบูกับ rework เวจิต้ามานะครับซูเปอร์เวจิต้าซึ่งเดี๋ยวพูดมาทำเพลงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า let's go ลืมบอกนะครับคลิปอาจจะแบบดูสั้นๆหน่อยนะครับแบบว่าอาจจะดูแล้วงงๆนะครับเพราะว่าหลังจากที่ผมตัวสุดท้ายที่ผมเล่นน่ะหลังจากนั้นมันไม่ค่อยมีอะไรแล้วครับผมก็เลยตัดแค่นั้นแหละไปดูกันก่อน let's go เอาละไอ้น้อง
อ่ากด ผมไม่มีได้เวลาแล้วสินะ
ได้เวลาแล้วเดี๋ยวพี่จะเล่นเกมเอาละมาดิวะ
เดี๋ยวผมปรับภาพเต็มหน้าจอก่อน
เจี๊ย บอกเลยน้อง elbow kick ไอ้น้อง elbow kick คาเม blast
มาแล้วจ้า
แล้วก็ rapid kick rush โอ้ cosmic rush ไอ้น้องไอ้เฮียมึงเจอ
เข้ามาเลย
cosmic rush หน่อยวะ คาเมคาเม
ดาบของแกจะสู้อะไรดาบของฉัน
ว้า วว้าวว้าวว้าวเชี่ยเชี่ยอู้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 ว้าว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 
อย่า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 ว่ะ
elbow โอ้อ๋ออ๋อนี่ตีขึ้นโอเคโอเคโอเคเฮีย
เฮ้ย พี่ผมขอลอง skill ผีตัดหน่อยดิพี่
What the fuck ผีตัด เฮีย cosmic rush ไอ้น้อง <laughs> เอาเดี๋ยววะ
อ้าว
คาเมคาเม blast
หัวโล่นเลย
ไอ้โดนอยู่แล้วไอ้น้องพี่มันโกคูไอ้เหี้ย
โอ้ย
บินไปเลยเตะเลยเฮียโอ้ย
เล่นไม่เป็นนะพี่
ว้าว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 ไอ้เขว
อ๋อ
จะนอน
แจมด้วยแจมด้วยแจมด้วยมาเดี๋ยววะเฮีย
โอ้โหโหโห
คาเมคาเม blast
กระโดดเลย
rapid rush คาเม blow kick ทุบทุบ cosmic blast ไอ้น้อง เฮ้ยทำอะไรอะทำอะไรอะเฮ้เฮ้เฮ้เลยแค่นั้นแหละ
พี่โดนผีตัดป่ะพี่
เฮ้ยให้พี่หน่อยให้พี่ให้พี่ ไม่โดน ให้พี่ให้พี่
กระโดดเลย
เรียบร้อยน้อง
เรียบร้อยเรียบร้อย
เอ้ยเป็นของพี่น้องมาดิวะมึงมีดยาว
อยากเปลี่ยนตัวแล้วไม่อยากเล่นแล้วตัวเนี้ย
มีดมึงสั้น มีดมึงสั้นโบ cosmic ละได้น้อง
เล่นอะไรดีอ่ะ
คาเมคาเม rush เฮีย
ไม่อย่างแรง
ตัวแม่งยังเก่งไอ้สัสแม่ส่งเป็นโกคูโบ
เอ้ยแล้วกันนะ
เรียบร้อยอ้าวไม่ตายเหรอไม่ตายไอ้เฮียเจอกูแล้วปิดโอ้ยเฮ้ย
ตายไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย มาดิวะเฮียไอ้บ้าไป
อะไรเลย
คาเมคาเมฮ่า
เล่นดูดิ
พี่ต้องกดตีผมเนี่ยพี่
อะไรเงี้ย
ว้า
ไอ้ skill นี่มันมีประโยชน์ยังไงอะพี่พี่ดูดิ
skill อะไรอะ
skill เนี้ย
ไหนอะ เฮ้ยมันเอาไว้ dash ไงคนอื่นเขามัน dash ได้แค่นิดเดียวไง
อ๋อ เอาไว้หนีเหรอ
รู้เปล่าตัวน้องมันตัวรำเลยนะ
พี่ก็มีเนี่ย เออพี่ก็มีเนี่ยถ้าวิ่งเข้ามาหา
แต่ตัวพี่ลำกว่า ตัวพี่แม่งลำกว่าตัวพี่แม่งลำกว่า
ตัวชั้นนำเลยเหรอพี่ โอ้โอ้
เขามีห้าใส่เลย เชียเชียเชีย เชีย
ผมว่าผมต้องกลับเล่น
เชีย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 
ไอ้หนุ่มหน้าหล่อแล้ว
เชียมาดิวะ
โอ้
เชียแม่งอย่างกับ
บังไป
เฮียมาดิเฮียเฮ้ย เฮียมาดิวะเฮ้ยเฮียแม่งกูโว้ยเอาตายสติงไอ้สัตว์มึงมาเด้ <laughs> มึงเสร็จกูแน่เฮ้ยเรื่องใส่ยังเฟี้ยวเฮ้ย ออโต้ฟลอสอะไรวะโว้ เฮ้ยเฮียแม่ง ยังโหดไอ้น้องเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย ไอ้ซิงไอ้เฮียมึงโดนกูล้มเฉือน กอดลี่เดฟดิเพรโอ้โห
ให้เล่นก่อนให้เล่นก่อน
โอ้ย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 
เอ้ยเจอครับไอ
อย่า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 
เจอดีวายคามีห้ากูหน่อยเนาะโอ้ยไม่โดน
เรียบร้อยตูนตายละ
ตายเฮียอะไรอะ
ขโมยกู
ควิก คามีห้า
โอ้กูเป้
เชี่ยตัวไม่อย่างโกง บินเลย เฮียบินใส่โอ้ยเชี่ยมึงเอาดิเฮียเลือดเต็มก็โดนไปนะ เฮีย อ๋อเดี๋ยววะไอ้ดาบสั้น ไอ้บาบี ไอ้บาบีโว้ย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 
ผมหลบแล้วนะ
บินเลยเฮีย
มาดิเข้ามาดิ
เขามีห้า
โอ้ยโอ้ย
เตะเลยไอ้น้องล่างหลุดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ท่านี่มันมีตัวน้องออกไอ้น้องมีเบิร์ดมา
ขอขโมยหน่อย
ขอน้องน้องขอเฮ้ยน้อง
อ้าว
โอ้โหสายเมื่อกี้เลือดน้อยอยากจะเห็นไอ้เฟรมบอกว่าเลือดน้อยจะเป็นอะไรอ่ะ
เอาใหม่พี่เอาใหม่
โอเคโอเคโอเคตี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 
มา
มันโคตรเบิร์ดอะ
อยากเห็นว่าเป็นยังไงวะไอ้เหี้ยอยากเห็นว่าคนดูเป็นไงวะ เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
ตัวไม่เบิร์ดตายอยู่ตาย
โอ้มึง
ต่อยซะหัวโล้นเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกูหัววิกหลุดเลยเหี้ยไม่มึ
แต่ไม่มี
งซอยยิกไม่เกรงใจผมกูเลยผมกูสายย้อมมาในเหี้ยกำลังจัดทรงมาเลยไอ้เหี้ยหัวตั้งเนี่ย
อุตส่าห์เท่เลยอะพี่หัว
กูสาเท่เลยอ่ะ เอออย่ายิกเยอะอย่ายิกเยอะอย่ายิกเยอะ เอ้ยเอากูติดเลยเอากูติดเลย
朋友是一个坚韧不拔的纪录片。
เออเอากูติดเลยกูติดเลยเอากูติดเลย
โอ้
อ๋อ
โห
อ๋อเฮ้ยมึงโอเคโอเคตีครั้งนึงตีครั้งนึงตีครั้งนึง
ถ้าม่วงมา กด
โอเค
เอ
โอเคโอเคไหนละ
จีกดจีกดจี
เอาแล้วไงต่อ
แล้วกูก็ต้องไปนึง
ฮะ
มึงกระพริบกระพริบยังกระพริบกระพริบยัง
กระพริบกระพริบแล้วหลอดมันสีขาวแล้วติดสีขาวแล้วอะอะไรต่อ
เออนี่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 แล้ว
เฮ้ย
ก็นี่
เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนื้อเรื่องเลยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เฮียมึงมาตึงตึงตึงโอ้ยไอ้เฮีย
ลุกขึ้นยืนเลยอ่ะ
ลุกขึ้นยืนดิวะ
อันนี้ แล้ว skill มึงจะแรงขึ้นประมาณ 10 กว่าเท่าเลย
เฮียเฮียไหลตัดเลยไหลตัดเลย
ยิงเลย
มาดีน้องมาดีน้องเจอเลยเตะใส่อู้โห
ยิงเลย โอ้
โอ้มาดีน้อง
ขอมวยหน่อยพี่
ขโมยไม่ได้หรอกต่อยเลยเฮ้ยเฮ้ยขอดูไว้เขามีห้าหน่อยไฟเฮียเฮียโหไม่ได้เรื่องเลยเฮียแม่งโยกหลบ
ที่เคาน์เตอร์
อันนี้กดแล้วกดแล้ว เชี่ยเฮ้ยไอ้เฮียแม่งในเรื่องเลยนี่หว่าเฮียแม่งไอ้เฮีย
หนีเลย
มาดิวะ
ไม่รู้อะไม่รู้ไม่เกี่ยวไม่รู้ไม่เกี่ยว
เฮีย มาดิวะมาดิวะมาดิวะ โว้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 
รับตายละ
กดลีเฮียเฮียเฮีย เฮียเฮียเฮีย
ไอ้แต่ตัวไหนตัว
ฮะ กูโดนเฮียอะไรตายอะ
ถ้าเกิดอติแล้วถ้าเกิดมึงโดนถ้าเกิดเบียร์ถึงเรื่องมึงจะมีขนาดไหนแล้วมึงโดนอติกูแทงอะแทงแบบแทงเข้าอะแล้วกูเข้าไปใกล้มึงได้คือมึงตาย100%เลยเว้ย
อ้าว ไม่ได้คาเมฮาเมห้าอีกแล้วเหรอพี่
เล่นตัวขี้โกงเฮ้ย เล่นตัวขี้โกงเฮ้ยเล่นตัวบริษัทเฮียกระจอกเฮีย
มันจะได้ครั้งเดียว เอาเปลี่ยนตัวเลยเฮียรับไม่ได้
เจอเฮีย มาเลยเฮียนี่เจอ แบส
โดดลงมาตายทำไม
เอาไปกันหมดเลยเอาไปกันหมดเลยอะไรกันนะ
ไม่รู้ผมกระโดดเลยผมกระโดดตามอ่ะ
แล้วเรามาไล่กันนะ
5 minutes later.
ไอ้คลิปแท็บเจอคลิปแท็บเลยน้อง เจอพี่ล็อกเลย
ขอโมยทีเลยพี่
โว้โว้โว้ ยิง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 พี่บริช
โอ้
ปีนเลย ลำเลยลำเลยลำเลยเฮีย โว้โว้โว้เชี่ยขาทุ่มอะไรอะอิจาจิเหรอ
อืมอืมอืม
โดนเตะโอ้ยโว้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 โอ้ยลุมมอเฮ้ยใจเย็นนะพ่อหนุ่มโอ้ยเชี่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 ยเฮ้ยมึงอย่าลุมกูดิไอสัตว์เจ็ดมาก
โอ้ย โอ้ย เมื่อกี้ผมโดนอันเนี้ยไอ้อะไร
ยิงเลยน้องน้องให้พี่ซะบิน
โลกฐานตา
ลำ
โดนเนตรวงแหวนนะพี่
เชื่อเชื่อ
พี่รู้เปล่าว่าโรงเรียนเรามันมีจุดเนตรวงแหวนด้วยนะโอ้ยเอ้า
โดน ว้า
เรียบร้อยเกมหมดโตโหด
เฮีย
พี่รู้ว่าโรงเรียนเรามีเนตรวงแหวนด้วยนะพี่
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ต้าไม่ใช่ต้าโดนอิ
ตรงไหน
อยู่ตรงอาคารอะ
ชาจิเหลาไอสัตว์ไอสัตว์
เฮีย
มาดิ
อาคารสี่อะพี่ตอนพี่เดินขึ้นอะพี่ลองมองตรงบันไดดู มันจะมีเนตรวงแหวนอยู่ตามจุดต่างๆอะพี่
ใจเย็นนะน้องนี่อัดคลิปอยู่นะ
เออเอา เอาขอโทษครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้อันนี้ไงเออบอกคนดูแล้วโรงเรียนเรามีเนตรวงแหวนนะพี่
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยยิงเลยยิงเลย
ปิ้ว โอ้
ยิงเลยตอกเลยตอกเลยโดนพี่ตอกไง
ย
yes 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 yes
ตาย
โว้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 ใจเย็นเฮ้ยจะลุมทำไมเฮ้ย
ตาย
เออ
เฮียจังหวะนี้ต้
โอ้ยโดนเล่นวงแหวนนี่แล้วโอ้ย
องลอยต้องลอยต้องลอยเฮีย
เล่นวงแหวนมาทำอะไรได้พี่ทำไมผมไม่เห็นโดนอะไรเลยอะ
จังหวะ
โดนไอ้นั่นไงจะทำให้ติดสตันแล้วพี่จะตีน้องได้
โอ
ลอยเลยกูลอยกูลอยกูเน้นลอยน้อง
้
ไอ้เหี้ยน้องให้น้องคอมโบไอ้เหี้ยเลือกล็อกถูกตัวได้สัตว์ไอ้น้องหลบเลยดิจิตอลดิจิตอลไอ้น้องดิจิตอลจักเปล่า
จะเป็นล็อกกูด้วยนะ เอาให้ตายไปแล้วล่ะ
เฮีย ว้า
หัวโล้นเลยอะ
หัวหลิมเลยเฮียชาวไซย่าวิกหลุดเลย <laughs> ไอ้ชาวไซย่าวิกหลุดเลยอาจุบไปเนี่ยโอเคอาจุ
อย่างนี้ต้องเต้น
เฮ้ยมาดิวะไอ้เชี่ยยิงเลยสัตว์ เฮ้ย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 โว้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 
อย่างนี้ต้องโดนผมเต้นใส่
โอ้โหโอ้โหเยอะเกินพวกมึงอะเฮ้ยจังหวะนี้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 เฮียมาดิวะเฮ้ย
เฮ้ยชิบหายระเบิด
ซุปเปอร์ไซ ยา เฮ้ยไอ้น้องเลือดออกเลยเฮียโหมดนี้ด้วยดีกว่า
เล็กเล็ก เล็กเลย
มาดิน้อง เฮ้ย headbutt เฮ้ย Final Impact นี่ Final อะไรวะ
ไม่รู้
พี่พี่ตูนพี่ผมขอชิมหน่อยได้ไหมชิมพลังของชาวเซย่า
ชิมอะไรอ่ะ เรียบร้อยเลยไม่ต้องชิมหรอกไอ้น้องไม่ให้ชิมหรอก <laughs> เฮ้ย Final Impact
หัวลุ่มเลยอะ
กูกลัวมันจะเหมือนเดิมไอ้ระเบิดตัวตายไอ้เฮียเหมือนคลิปที่แล้วอ่ะไอ้เฮีย
ครับ
ฮะ
อะไรอะไร
อะไรเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นไอ้เฮีย
มึงรับพลังตัวเองไม่ไหวอ่ะ
ตัวทดลองคนตัวพลังตัวเองไม่อยู่ไหวอ่ะ แล้วก็เซอร์ไพรส์เฮียมาดิวะ
อะตูม โดน
ขอลองหน่อยอะไรอ๋อ
นี่
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ เฮ้ยจะรอจะเต็มแล้วขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย โอเครอเต็มแล้วรอเต็มแล้วรอเต็มแล้วเชี่ยมาดิวะ
โอ้ย
ไม่เอา
bye bye โกคูแล้วก็โกคูเจอกันชาติหน้าขอให้
เรียกว่า
เราได้พบกันไอเชี่ยยิ้มเลยนางไอเชี่ยมันอยากอนิเมะเลยนี่ว่ะ
กูไม่ตายเว้ย
เบงขี้ตอนบัว
ไม่ตายครับออกนอกระยะ
เหม็นแทบตายเลยอะพี่
เหม็นตายเลยเหม็นตดพี่ตายเลย เฮียมึงเจอลำแสงพิฆาตดวงตายัดแม่งมาดิ เชี่ยงมาดิเฮียงูแค่นี้เหรอ damage ยัดแม่เจอลำแสงพิฆาตดวงตาที่ เฮีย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 โอ้ยมึงจะเล่นเกย์กันไปแล้วไอสัตว์เล่นแต่โตเป็นยาอ่อนเล่นแต่ไอปีตัวเก๋ๆทั้งนั้นเลย
ไอ้เนี่ยจุกปีนี่เหี้ย
เย็ดแม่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 ไอเชี่ยเจอกูลิลินลำไปหน่อยน้อง
ถ้าคุณ เลิกเล่นตัวบีด
เชี่ย
ผมจะให้เงินคุณ10,000 ดอลลาร์
ไอ้หนึ่ง
<laughs>
มึง ถ้าคุณเฟรมคุณเลือกเล่นเบสผมจะให้เงินคุณ10,000 ดอลลาร์ เฮียอย่างงี้กูต้อง
โอ้แต่คุณ
ไปเลยเฮียตัดเลยนะ ไอ้โดนกูตัดไปเดนะขาผ่าครึ่งเลยเฮียท่านี้ไอ้เฮียท่านี้เป็นท่ากอฟฟิเซอร์มาเลยดีกว่าเฮ้ยก็โดนฟิเซอร์ก็คือใส่อะ
พี่เมื่อกี้ผมเห็นว่าพี่เกียร์จะเอาตัวอะไรมา
เฮ้ยเว้ยอัสเคโดยูเมโบคนนี้อาชูเม สึลำแสบพิฆาตดวงตายเนาะ คาเมคาเมห้า โอ้โหโว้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 โอ้ยโดนลำโดนลำโดนลำโอ้ยโอ้ย ตัดเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลำแสงพิฆาตดวงตาเฮีย เฮีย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 ตาย
โอ้ยตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เขามีห้าไอ้น้องดักเลยเฮียตัดเลยเจ็ดแม่ เฮีย ไอ้เฮียแสงคนห้าหรอกว่าเจ็ดแม่แค่ไหนกันเฮียวะ สุดท้ายก็ไม่ใช่แสงหรอก
มนุษย์ยางผิดกฎนะพี่ผิดกฎหมายนะ
ตายตายดิเฮียมึงเจอเฮียตัวในสัตว์ตัวสุดโหดโหดกว่าโกคูอีก ตัวแม่งโหดกว่าโกคูอีกน้อง โซล่าแฟร์ไอ้น้องโดนเฮีย
ไอ้เกมนี้มันเป็นอะไรกับการตายตายพวกต้องหัวโล้นทุกรอบเลย
หัวหลิมเลยนะ ดักเลยเฮียกูรู้ไอ้สัตว์กูรู้มึงจะเดินทางนั้นกูแม่งอ่านอนาคตออกเฮียกูเลยลินแม่งอ่านอนาคตออกเฮียจะไม่เอาดิ โอ้ยมึงวาได้ด้วยขี้โกงเฮีย โอ้ยโอ้ยโอ้ยลุมลุมเฮ้ยงั้นเปิ้ลหมดเลยเฮียหัวริมเลยเฮียมึงเจอเอาใต้สติงไงยัดแม่ควันขาวเฮ้ยเนาะ เดทรอยปาด โอ้ยปาสามวันเลยเฮ้ยไอ้เฮียเจอซุปเปอร์คาเมคาเมห้าหน่อยยัดแม่กูยังใจเลยตายน้อง <laughs> ล่างเลย
ขอโขกหน่อยพี่
โอ้ เซนโกบีมอ้าวไอ้นี่หิวเหรอเฮ้ย เฮียเฮ้ยไอ้นี่ไงก็คือ ตัดเลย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 เฮียเฮ้ย
มองเห็นกงจักรเป็นดอกบัวพี่
ชี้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  ซุปเปอร์คาเมคาเมห้ายัดแม่โดนโกเฮียแต่วันนี้ตัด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  เฮ้ยกูติดเลยเอากูติดบั๊กยัดแม่ยัดแม่กูก็ติดบั๊กแล้วกูก็ยังต่อสู้ได้เฮียเจอกูเลยลินเอาใต้สติงไอ้เฮียควันขาวนี้เนาะไอ้เฮียอย่างงี้ต้อง ก็คือ ไอ้เฮียไม่โดน
อย่างนี้ต้องเข้าหลัง
ตัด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 เลยยัดมาว้าโอ้โหแม่งลุมนี่มาเฮีย เอาละคุณผู้ดูก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับ Roblox ABA ในวันนี้นะครับก็เป็นไงกันบ้างครับขอให้คุณผู้ดูก็ดูแบบสนุกสนุกนะครับส่วนในวันนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ครับผมก็ใครที่เข้ามาใหม่ครับกด Subscribe ด้วยนะครับส่วนใครที่มาชมคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นวิดีโอนะครับก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายฮี